ล้ำหน้าโชว์
รัฐบาลสหรัฐออกมายอมรับแล้วว่าคลิป UFO หรือยานแปลกประหลาดเมื่อหลายปีก่อนเป็นของจริง โอ้โห คุณผู้ชมครับ ข่าวนี้เป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลกเลยนะครับ ว่ามีการยอมรับออกมาจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ยอมรับว่าคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่ดูเหมือนจะเป็น UFO นั้นเป็นคลิปของจริงนะครับ แล้วเป็นคลิปที่ถูกถ่ายโดยนักบินของกองทัพเรือสหรัฐ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น โอ้โห นี่เราอยู่ในยุคที่เราจะได้รับรู้ความจริงว่ามันมี UFO หรือมีมนุษย์ต่างดาวจริงๆแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห งงเลยนะฮะ คลิปทั้งสามคลิปนี้ถูกบันทึกโดยนักบินของกองทัพเรือนะครับที่ทำการฝึกบินนานมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ ครับ แล้วก็ปี สองพันสิบห้า รวมทั้งหมด สอง คลิปด้วยกันนะฮะ เคยถูกนำเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยสำนักข่าว New York Times นะครับ และอีกหนึ่งคลิปถูกเผยแพร่ออกมาทางกลุ่ม To the Star Academy of Art and Science ซึ่งเป็นสื่อและองค์กรวิทยาศาสตร์เอกชนที่เฝ้าติดตามปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะครับ โดยมีคุณทอมเดลองนะครับ คนนี้เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Blink หนึ่งแปดสอง โอ้นะฮะ เป็นวงดนตรีด้วยนะครับ เขาเป็นผู้ที่มีความหลงไหลความลี้ลับของ UFO เหมือนบ้านเราอ่ะ บ้านเราคนที่เชื่อเรื่อง UFO มากๆเลย ก็คือคุณพีททองเจือ โอ้โห คนนี้นะครับ ถึงกับแบบว่าขึ้นไปยอดเขาแล้วไปแบบบูชาต้อนรับการกลับมาของ UFO โอ้ นะฮะ ทำท่าเหมือนพี่อีทวงฟลาย <laughs> โดยล่าสุดครับ นาง Susan Gough โฆษกหญิงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาก็ได้ออกมายอมรับเรียบร้อยนะครับ อย่างเป็นทางการเลยว่าคลิปวิดีโอทั้งสามคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมานั้นเป็นของจริง และไม่มีการตัดต่อ และถูกถ่ายได้ด้วยกล้องอินฟราเรดของเครื่องบินขับไล่ เราไปดูคลิปนี้กันทีละคลิปกันดีกว่าครับ นี่ครับคลิปแรก โอ้โหนะฮะจะสังเกตว่าวัตถุประหลาดเนี่ยบินอยู่ด้วยความเร็วสูงนะ เพราะอะไรคลิปที่ถ่ายได้ถ่ายจากเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินขับไล่กำลังบินอยู่ ซึ่งเครื่องบินขับไล่มีความเร็วสูงใช่ไหมฮะถ้ามันเป็นวัตถุสมมติบางคนบอกว่าไม่ใช่หรอกมันอาจจะเป็นโดรนหรือมันอาจจะเป็นบอลลูนอะไรก็ได้ ถ้ามันเป็นวัตถุที่บินอยู่ช้าๆในอากาศ เครื่องบินขับไล่ต้องพุ่งเข้าไปหามันได้ความรวดเร็วเพราะว่ามันบินเร็วมาก แต่เนี่ยมันบินเหมือนตีคู่กันไปเลยคุณผู้ชมสังเกตไหมครับปื๊ดตีคู่กันไปเลยโอ้โหแล้วภาพเนี่ยมันวิ่งเร็วมากนะอ่าก็น่าสนใจว่าวัตถุนี้จะเป็นอะไรยังไม่รู้นะครับจะเป็น UFO จริงหรือเปล่า ถึงแม้ว่าทางการสหรัฐจะยอมรับว่าเป็นของจริงเป็นคลิปจริง แต่ก็ไม่ได้ยืนยันว่าลำนั้นนะมันเป็น UFO จริงๆ เพราะว่าสุดท้ายก็เห็นแค่นี้ คลิปที่สองครับก็เป็นคลิปที่นักบินขับไล่ก็พยายามไล่ตามมีวัตถุหนึ่งแวบเข้ามาในหน้าจอนะฮะของเครื่องบิน แล้วก็เลยกด auto trace ครับเป็นแบบล็อกเป้าอ่ะเหมือนเตรียมจะยิงอ่ะพอกด auto trace ปุ๊บตัวระบบหน้าจอมันก็จะล็อกเลยวัตถุนั้นแล้วก็บินตามไปปื๊ดเข้าไปโอ้โหนักบินก็ตะโกนร้องดีใจกันใหญ่เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะนั่นมันอะไรอ่ะฉันล็อกมันได้แล้ว ใช่ไหมแล้วทุกคนก็งงมันคืออะไรอ่ะมันบินด้วยความรวดเร็วนะครับคือมันบินสวนไปแต่อันเนี้ยมีโอกาสที่มันจะช้ากว่าเครื่องบินขับไล่เพราะว่ามันตัดผ่านหน้าจอคือเครื่องบินขับไล่อาจจะบินด้วยความเร็วและไอ้ตัวนี้มันตัดผ่านหน้าจอฟึบไปอย่างเงี้ยเฮ้ยแล้วก็เลยบินย้อนกลับมาหรือว่าพยายามโยกกลับมาเพื่อที่จะล็อกกลับอันนี้อาจจะเป็นได้ว่าอาจจะเป็นวัตถุอย่างอื่นไม่ได้มีข้อมูลบอกนะครับว่าสองคลิปนี้มีความเกี่ยวข้องกันส่วนอีกคลิปหนึ่งเหมือนวัตถุประหลาดบินอยู่ไกลๆครับแล้วก็เหมือนกับบินไม่เร็วมากเลยนะคือไม่รู้ว่าเครื่องบินที่ใช้ถ่ายนี่อันนี้ไม่ใช่เป็นของกองทัพสหรัฐนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคลิปอะไรหรือว่าเป็นเครื่องบินอะไรที่บินถ่ายก็เลยแปลกๆงานนี้หลายคนก็ตื่นตระหนกไปเลยว่าเฮ้ยหรือว่า UFO จะมีของจริงขึ้นมาแล้ว <laughs> หรือว่ามนุษย์ต่างดาวอาจจะเลือกให้โลกเราเนี่ยมันพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งนะเรามี เอ ไอ เรามีความสามารถในการบินออกไปอวกาศเยอะๆให้เราเตรียมใจไว้ก่อนน่ะเหตุผลเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า Area ห้าสิบเอ็ด ที่เขาเคยลือกันเนี่ยว่าเป็นความลับของทางการสหรัฐเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะอะไรเวลามีคลิปแบบนี้รัฐบาลสหรัฐจะเอาไปวิเคราะห์เอาไปสืบหาต้นตอข้อมูลให้แน่ใจก่อนว่ามันเป็นของจริงไหมพอมันเป็นของจริงแล้วก็ตรวจสอบอีกทีนึงว่ามันจะมีผลกระทบอะไรต่อความมั่นคงของสหรัฐหรือเปล่าคลิปนี้เขาออกมาเปิดเผยเมื่อปี สองพันยี่สิบ หลังจากคลิปนี้ผ่านมาหลายปีแล้วคือเขาคิดแล้วว่ามันไม่มีหลักฐานข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านี้แล้วแล้วมันก็ไม่สามารถหาความจริงไปได้มากกว่านี้แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องให้คนรู้ว่าคลิปนี้คือของจริงก่อนหน้านี้ที่เราดูนะครับที่เราชอบดูกันตาม YouTube เนี่ยมันอาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าเป็นแบบพวกแมกกาซีนนิตยสารที่แบบชอบหาภาพถ่ายดาวภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งนะถ่ายแบบเห็นติด UFO อะไรเงี้ยส่วนใหญ่พวกนั้นเนี่ยจะถูกเฉลยทีหลังว่ามันเป็นคลิปที่ไม่ใช่ของจริงหรือเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาแต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกจริงๆที่ยืนยันโดยรัฐบาลสหรัฐว่ามันเป็นของจริงโอ้โห สักวันหนึ่งนะลุคสกายวอล์กเกอร์คงจะบินมาหาผมจากดาวทาทูอีนนะครับต่อเนื่องอีกกันหนึ่งครับหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐประกาศเรื่องนี้ไปเรียบร้อยตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นก็ถึงกับออกมานะครับกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นก็ออกมาเลยครับว่านายโคโนะนะครับบอกว่ากองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่นนั้นเราได้ทำการเตรียมกำหนดขั้นตอนสำหรับผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับ UFO ออกมาแล้วหลังจากที่กลาโหมสหรัฐได้ยืนยันออกมานะครับแล้วก็มีภาพนะฮะมาเสริมนะฮะว่าเนี่ยเราเชื่อนะว่า UFO มีจริงเพราะว่าเอาภาพนิ่งมาให้ดูนะครับก็ถ่ายแถวภูเขาไฟฟูจิแล้วก็มีวัตถุประหลาดบินอยู่เหนือตึกรามบ้านช่องผู้คนที่อยู่รอบๆทะเลสาบคาวาคุจิโกะนั้นนะฮะนี่ผมเคยไปเที่ยวด้วยทะเลสาบนี้นะฮะสวยงามเลยทีเดียวแต่ภาพนิ่ง ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือมันถ่ายแล้วมันก็เบลอๆมันก็ไม่ชัดมันอาจจะเป็นอะไรหรืออาจจะเป็นจังหวะแสงแวบเข้ามาในกล้องแล้วมันทำให้มองเห็นเป็นวัตถุนั้นก็ได้นะครับโอกาสไม่จริงสูงนะฮะแต่ไออันแรกสามคลิปนั้นฮะที่ถ่ายด้วยเครื่องบินขับไล่อันนี้ของจริงน่าคิดนะครับคุณผู้ชมเรามาเพ้อฝันกันสักนิดหนึ่งถ้ามนุษย์ต่างดาวมีจริงแล้วบินมายังโลกเราเนี่ยคุณคิดว่ามันจะมาได้ไหมในความคิดผมนะมาไม่ได้บินเข้ามาในโลกไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไร บนอวกาศเนี่ยมันเป็นสภาวะไร้น้ำหนักนะครับ บนชั้นบรรยากาศโลกนี่มีแรงดึงดูดสูงมาก ผ่านชั้นบรรยากาศมาก็มีแรงเสียดทานสูงมาก สังเกตไหมจรวดเราเนี่ยเวลาจะกลับจากชั้นบรรยากาศเนี่ยโอ้โหต้องมีฉนวนป้องกันไฟลุกท่วมทั้งลำแล้วลงมาเนี่ยก็ต้องมีแบบกำลังขับสูงมาก เราจะบินขึ้นไปบนอวกาศเราก็ต้องมีจรวดกำลังขับสูงๆเพื่อที่จะแหวกชั้นบรรยากาศเข้าไป ในความคิดผมนะถ้ายานอวกาศของ UFO มานะฮะบินเข้ามาผ่านเข้าชั้นบรรยากาศปุ๊บนะลุกไหม้แล้วก็ร่วงแน่นอน มันไม่สามารถมาบินบนอากาศบ้านเราอย่างนี้ได้หรอก เพราะว่าแรงดึงดูดมันสูงมาก แล้วใช่ว่าดาวดวงไหนจะมีชั้นบรรยากาศแบบโลกของเรา ถ้ามีมันมีคนอยู่นานแล้ว แล้วเราก็ต้องเจอ นี่ตลอดทั้งชีวิตเราส่องไปกี่ดาวดวงไหนในสุริยะจักรวาลนอกทางช้างเผือก ส่องไปยังไงก็ไม่เจอดาวที่มีนี่ครับ โอกาสยากมาก มันจะต้องเป็นดาวที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสม อยู่ระยะห่างจากสุริยะในปริมาณที่เหมาะสม ต้องมีแรงดึงดูดจากวงสุริยะอยู่เพื่อที่จะสร้างการหมุนรอบตัวเอง แล้วโลกของเราเนี่ยพิเศษมากๆนะครับ มันคือแกนแม่เหล็กเหลวที่ยังไม่แข็งตัว แล้วมันมีแรงเหวี่ยงอยู่ภายในสูงมาก มันเลยทำให้เกิดสนามแม่เหล็กล้อมรอบอยู่ แล้วก็ชั้นบรรยากาศเราเนี่ยส่งออกซิเจนไนโตรเจนขึ้นไป ดันขึ้นไปกลายเป็นชั้นโอโซนห่อหุ้มเป็นฉนวนโลกอยู่ คือยังไงก็ตามเนี่ยโอกาสที่จะมีดาวแบบโลกมนุษย์เราเนี่ยในระบบจักรวาลนี้นะครับมียากมาก เรานี่แหละคือมนุษย์ต่างดาวที่จะไปบุกดาวดวงอื่น เชื่อไหมคนที่ดูคลิปนี้แล้วต้องมีคนมาเม้นข้างล่างว่า แถวบ้านผมมีนานแล้วครับ มนุษย์ต่างดาว <laughs> เชื่อได้เลยต้องมี
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย The Digital เอส ที เอ็ม ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ ที ที Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย ที ที Thermaltake เอ ไอ เอส Next G เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King ไอ ที Gadget ขั้นเทพโดยเทพ Gadget